โอ้ไปทำอะไรมา หน้าโทรมจัง
ไม่ได้นอนเลยทั้งคืนอ่ะฝันเห็นผีแม่งโคตรน่ากลัว
เออ
คืนจะเจอปะ
ฮึหลับแซบทั้งคืนเลยอ่ะ แล้วผีที่เห็นนี่หน้าตาเป็นไงอะ
ไม่เห็นหน้ามันอะแต่แม่งน่ากลัวจริง
ผมเห็นที่ปลูกแต่งดิเอ้ยไปไปรีบทำงานหน่อยไป แล้วมันบอกอะไรอีกไหม
ไม่นะ มันบอกว่าให้ระวังตัวไว้ให้ดีอะ
อ่ะ เอาไปใส่ซะ เผื่อมันจะได้ไม่เข้าใกล้
ของเคปะเนี่ยไม้ใส่อะ
โอ้โห อย่าดูถูกนะ นี่เกชโย เขาหากันในควัก
แล้วถ้ามันตามไปถึงกรุงเทพจะทำยังไงอะ
ก็คงต้องหาวิธีให้มันเลิกตามก่อนกลับอะก็ทำได้แค่นั้นอ่ะ
เออไว้ค่อยคิด
อืม
ง่วงละไปนอนดีกว่า